หน้าร้อนแบบนี้จะมีที่ไหนดับร้อนได้ดีเท่าการมาเที่ยวน้ำตก น้ำตกที่เห็นอยู่นี่คือน้ำตกโยง หรือมีอีกชื่อเรียกคือน้ำตกโยงสายใหญ่ ตั้งอยู่ที่ตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง น้ำตกโยงเป็นน้ำตกที่สวยและเข้าถึงได้ง่ายเลยนะ จอดรถแล้วเดินเข้าไปเพียง สี่ร้อย เมตร ก็จะได้เจอกับตัวน้ำตกแล้ว น้ำตกแห่งนี้มีน้ำให้เล่นได้ตลอดทั้งปี ตัวน้ำตกจะเป็นสายน้ำสายเดี่ยวๆตกลงมาจากหน้าผาสูง สายจะเล็กหรือว่าจะใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำในแต่ละช่วง เขาบอกว่าสาเหตุที่ที่นี่มีชื่อว่าน้ำตกโยง เพราะว่าบริเวณน้ำตกจะมีกระแสน้ำที่รวมตัวกันเป็นเกลียว ตกลงสู่อ่างขนาดใหญ่เบื้องล่าง ดูคล้ายกับเส้นเชือกเส้นมหึมา ผูกโยงอ่างเก็บน้ำไว้กับท้องฟ้านั่นเองค่ะ เราเดินมาเล่นน้ำบริเวณอ่างใหญ่ใกล้น้ำตกเลย ตรงนี้เป็นจุดที่เห็นน้ำตกชัดที่สุดแล้ว และสามารถลงเล่นน้ำได้ มีทั้งจุดที่ตื้นแล้วก็ลึกบ้าง แต่ห้ามไปเกินบริเวณทุ่นกันแนว เพราะหลังเส้นนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำจะลึกและอาจจะมีวังน้ำวน โดยบริเวณนี้จะมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดดูแลอยู่ตลอด แล้วก็มีเสื้อชูชีพให้ยืมใส่เล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยด้วยนะ ที่น้ำตกแห่งนี้มีจุดเล่นน้ำได้แทบจะตลอดเส้นทางที่เดินเข้ามา ส่วนใหญ่จะเป็นแอ่งหินแล้วก็น้ำไม่ลึก ทั้งยังมีร่มไม้เยอะด้วย เหมาะกับการมาพักผ่อน นั่งปิกนิก แล้วก็ลงเล่นน้ำเลย และที่นี่มีปลาพลวง หรือที่ทางภาคใต้จะเรียกกันว่าปลาแงะ อยู่กันเยอะมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยกลัวคนด้วยนะ ว่ายเข้ามาให้เราได้เห็นแบบใกล้ๆเลย น้ำตกโยงร่มรื่นเหมาะกับการมาพักผ่อนในวันหยุดจริงๆ น้ำใสสะอาดแล้วก็เย็นสดชื่น ใครมาเที่ยวทุ่งสงแวะมาพักผ่อนนั่งเล่นกันที่นี่ได้นะ